มาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะวิน เอ พี อี นะครับผมนะแมนกี้นะครับผมมา จัดไปเลยพี่มาเราจะปันไหมเราจะพันไหมไปดูกันเอาไว้นะจ๊ะเออวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝากห้าสิบเก้าใบนะครับผมนะรับไปเลยพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมนะครับผมมา let's go นะครับผมนะ มา เฮ้ยคนนี้เพิ่งเบนนะจ๊ะเออมาดีครับเอาเบรกข้ามบัตรพอนะไลน์นอสามสี่มนไปพี่มาเราจะปานไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะคนดูจัดไปพี่มา let's go คนนี้เปิดเสียงนะจ๊ะ เอ้ยแจกหน่อยจ้า เอ้ยย่ามาแล้วจ้า แมนกี้นะครับผมโอ้โหเอาเลื่อนเทียบข้อนะครับผมนะมาดีครับยังไงจ้าคุณดูขนสี่ โอ้โห สิบหกบาทโอ้โหน้อยเกินเปล่า น้อยไปเปล่าน้องมาดีครับสองร้อยสี่สิบบาทเอาเลื่อนจากน้องพี่น้องมายังไงจ้าสองร้อยบาทมา นี่สดไทยได้เท่าไหร่ครับผมคุณดูดูกันเอาไว้นะจ้าห้าร้อยเอาเลื่อนนะไปเราไปลุยกันต่อนะจ้าคุณดู จัดไปเลยพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับโอ้โหกล้วยนะเออกล้วยนะครับผมนะแก้วไวน์นะจ๊ะ นะเออเฮ้ยแก้วไวน์โดยมาดีครับ พีเซอร์พีเซอร์มาหมดนะครับผมนะจัดไปพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาเลื่อนจากเนาะพี่เนาะเออ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะผมแนะนำให้นะครับผมนะฝากห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะเออรับไปเลยครับผมนะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมนะเออถ้า นะอยากได้เครดิตฟรีก็ไปเอาที่แอดมินได้นะครับผมนะแอดมินบริการดีมากครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะจ๊ะคุณดูนะเออ เดี๋ยวผมวันเล่นให้ใต้ของมันนะจ๊ะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาเลื่อนจากเนาะพี่เนาะมา เวลาในวัตรมครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำเดิมครับผมรับทุนนาคำรับทุเลยโดยนะจ๊ะพี่เอออีกอย่างหนึ่งพี่นะหนึ่งบาทสองบาทฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมนะเออใครที่ อะไรเนี่ยตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์พ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาจัดไปเลยพี่มาดิครับยังไงจ้าคุณโอ้โหหนึ่งพันกว่าแล้วนะจ๊ะ นะผมทุนมาพี่ห้าสิบเก้าใบนะจ๊ะเออเขาให้มาสองร้อยบาทนะครับผมนะฝากห้าสิบเก้าใบนะครับผมนะรับมาพี่นะสองร้อยบาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับผมนะมา จัดไปเลยพี่นะเอาเออเอาเลื่อนมาดิครับหนึ่งพันนะครับผมคุณผู้ชมครับนะเรียกทรงมูลนะครับผมนะถ้าสินในพงพอแล้วนะจ๊ะคุณดูนะเออถ้าสินในพงพอแล้วนะ ผมต้องไปรีบทองเงินแล้วนะจ๊ะเออได้เลยก็รีบทองเงินเด้อนะเออแค่เบรกตามตามพอพี่นะไม่ต้องเบรกเยอะๆนะพี่นะเออเดี๋ยวหมดตดนะพี่นะหมดตดนี่ไม่มีใครช่วยเราเชื่อผมเถอะมาหมุนกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูมาดีครับ แมงกี้โอ้โหหมุนกันเอาไว้ได้ไหม โอ้โหได้อยู่ครับผมนะคุณผู้ชมได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับมาดิครับจัดไปเลยพี่มายังไงจ้าโอ้โห มาดีมาดีเออแบบนี้แหละคนสองมา จัดไปฮัลโหลอาจารย์ว่ายังไงครับคนดูมาดิครับเอาเรื่องนะแบบเออโหยเอาเรื่องแบบนี้แหละมาจัดไปพี่มาโอ้โห สองร้อยสี่สิบบาทมา สองร้อยบาทเอาเรื่องจากน้องพี่น้องมา สุดท้ายได้แล้วเลยครับคุณดู ดูกันหน่อยนะจ๊ะห้าร้อยบาทนะครับคุณผู้ชมครับนะ เวลาในเวทตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยโดยนะจ๊ะพี่เอออีกอย่างหนึ่งพี่นะหนึ่งบาทสองบาทฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมันเด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะเออเพิ่งเบรกแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ อ่าเพิ่งเบรกเฮ้ยผิดไป อ่าเบรกสามสิบหมุนกันเอาไว้นะจ๊ะคุณดูนะเบรกสามสิบหมุนกันเอาไว้นะจ๊ะเออได้กำไรมาแล้วนะสองพันพี่นะได้กำไรมาแล้วนะผมต้องไปรีบทำเงินแล้วนะจ๊ะคุณดูนะเออเดี๋ยวผม เอ้ย เจ็ดไม่จำต้องซ้ำอีกทีหนึ่งดิ มาดิครับอือ ซ้ำอีกเออเฮีย เอาเลื่อนแบบนี้แหละเออโหยห้าพันโอ้โหคุณผู้ชมครับผมนะโอ้โห เอาเลื่อนนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะเออเฮ้ยนะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมนะคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปใหม่เจอกันใหม่นะครับผมนะได้กำไรมาแล้วก็รีบทองเงินเด้อนะเออเดี๋ยวหมดตนนี้ไม่มีใครช่วยเด้อเชื่อผมเถอะบ๊ายบายครับผมนะเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับได้กำไรแล้วก็รีบทองเงินเด้อนะเออใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะเออทำงานคันนอกพี่นะ ได้สี่ร้อยห้าร้อยนะครับผมนะมาจัดไปพี่มาไปกันยาวๆเลยนะครับผมนะ คนที่เจอเจ็บคอนะพี่นะสามพันเต็มๆบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบายเล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์